วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอพี่น้องนะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกคน วันนี้ก็มี เมนูอ่อมกบมานำเสนอพระเอกของเราก็คือกบนะครับวัตถุดิบก็มีผักชี ผัก ขะแยงผักอีเลิศนะครับหรือผักคุณเลิศนั่นเองตะไคร้ข่านะครับใบมะกรูดเนาะ นี่ผักชีลาวนะครับ ผมก็จะหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเตรียม นี่ที่ขาดไม่ได้เลยคือกบนาบ้านเรานั่นเองหาได้ตาม ฤดูกาลนะครับอันนี้เครื่องปรุงนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับหลังจากที่ไฟติดหม้อลงนะครับ ใส่ สมุนไพรนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอม นะครับ เราใส่ลงไปแล้วเราก็ คนนะครับ ให้หอมมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วเราค่อยจะ มาใส่ กบตาม คนไปจนได้ที่แล้วทีนี้เรากบใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คน ระวังจะไหม้ตูดกระทะนะครับเราก็จะเหยาะน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึงก็ได้ครับ เอาจน กบสุกก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่พริกแกงใครชอบเผ็ดชอบ เผ็ดมากก็ใส่ไปนะครับ มีลูกโดด นี่เราคนนะครับ จนเขาสุกแล้ว นะครับ ระวังไหม้นะครับ ต้องคนบ่อยๆเดี๋ยวตูดหม้อจะไหม้นะครับ เอาเติมน้ำลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้หม้อ หรือว่ากระทะของเราจะไหม้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ พอประมาณนะครับ ให้น้ำท่วม กบนะครับ นี่ โอ้สีสันน่ากินแล้วก็มาใส่พริกใส่ บวบนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผักที่เราเตรียมไว้ นี่ใส่ลงไปเลยครับ ผักอีออมบ้านนอกเรียกผักอีออมผักกระแยงนั่นเองนะครับ ใบผักชีใส่ลงไปนะครับ แต่จะใส่หมดนะครับใบ อะไรใบตู่ เนาะ เก็บไว้ก่อนไว้ใส่ทีหลังนะครับ ใส่ลงไปนี่ครับใบอีตูคนลาวเอิ้นใบอีตูผักอีตูนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คน ให้เข้ากัน สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาใส่ ข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ เราปรุงให้เสร็จสรรพนะครับ ทุกอย่างคนมาก แล้วก็จะมาใส่ข้าวคั่วสุดท้ายจบสุดท้ายนั่นเองนะครับ ได้ที่แล้วโอ้ย พ่อครัวก็มือไม้สั่นนะครับ ต้องเติมสักหน่อยไม่งั้นจะไปไม่เป็น ได้การแล้วพี่น้อง มาดูเสร็จแล้วครับ เอาขึ้นเท เลยมาดู สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก โอ้ว้าวว้าวว้าว ยังไงก็ฝาก ติดตามให้กับลุงโนโน่ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้